ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็ พาทุกท่านมานะคะ มาดูกาสะลองนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กาสะลองเริ่มบานแล้วนะคะ นี่ค่ะ กาสะลองบานแล้ว หอมมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ช่วงนี้เขาจะบาน ไม่กี่ช่อนะคะ นี่ค่ะ เขาก็เริ่มวายๆแล้ว แต่ก็มีมาบ้าง มีบ้าง แต่ก็น้อยลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่หอมมากนะคะ หอมมากเลย หอมไปทั่วป่าเลยนะคะ นี่คือความงามตามธรรมชาตินะคะ นี่คือกาสะลองนะคะ เป็นต้นไม้ป่าชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีฝักนะคะ พอดอกเขา แก่ร่วงโรยแล้วก็จะมีฝัก แต่ฝักเขา มีไม่เยอะนะคะ ต้นหนึ่งมีประมาณไม่กี่ฝักค่ะ นี่ค่ะที่เห็นเห็น ต้นหนึ่งมีไม่เกินไม่เกินสิบฝักนะคะ ต้นหนึ่งนี่ค่ะ ฝักเขา เดี๋ยวเราจะนำเม็ดแก่เขานะคะ นำไปเพาะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะฝักเขานะคะ ถ้าเขาหล่นลงแล้วเขาก็จะงอกนะคะ แต่พอเราขุดไปปลูกแล้ว ไม่สามารถมันจะไม่ติดนะคะ คือเราต้องใช้เมล็ดอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเมล็ดไป ให้แก่ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเอานะคะ จะมาเอาไปเพาะนะคะ นี่ค่ะ เช้านี้เราก็ เอ่อ มาถ่ายธรรมชาติยามเช้าๆให้ทุกคนได้ อืม ได้ดูนะคะ ได้รู้ได้ดูนะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติจริงๆค่ะนี่ค่ะ ขนาดหมายังหมายังกินหญ้าเลยนะคะ นี่ค่ะ สุนัขพันธุ์กินหญ้านะคะ นี่ค่ะ สุนัขพันธุ์กินหญ้าค่ะ นี่ลูก อันนู้นแม่นะคะ น่าจะเกิดจากพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมการเลียนแบบ ตอนเล็กๆเขาไปอยู่กับวัวนะคะ เขาไปเห็นวัวกินหญ้านะคะ ตอนนี้เขาอิ่มแล้วนะคะ ตอนแรกเขากินเยอะมากเลยตรงขอบบ่อนู้นเพราะตอนนั้นถ่ายไม่ทันค่ะ เขาน่าจะอิ่มๆแล้ว เขาชอบหญ้าอ่อนๆนะคะ ถ้าเกิดหญ้าแก่เขาก็ไม่ทานนะคะ ก็ได้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอมไปทั่ว ท้อง ป่าตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ คือกาสลองนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอฝากช่องกีต้าพาทำกินสตอรี่นะคะ ขอทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกีต้าพาทำกินสตอรี่ด้วยนะคะ แล้วเราจะนำสิ่งที่ดีๆนะคะ นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับดูรับชมกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นเขานะคะ ตรงนั้นคือเขา ขึ้นไปบนนู้นคือเขานะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะ ก็จะมีเอ่อกังหันลมนะคะ นี่คือ กังหันพลังลมนะคะเอ่อ เปลี่ยนพลังลม เปลี่ยนพลังลมให้เป็น พลังงานไฟฟ้านะคะ ให้ มนุษย์ได้ใช้ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ต้นไม้ป่านะคะ มีหลายชนิดนะคะในนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อน้ำนะคะ นี่ค่ะ ขุดไว้ บนนู้นก็จะเป็นภูเขาขึ้นไปสูงๆนะคะ ในป่าแห่งนี้ก็จะมีนกหนูปูปีกเต็มไปหมดเลยนะคะ ในน้ำก็จะมีปูมีปลามีหอยมีทุกอย่างนะคะ ส่วนมากนกหนูปูปีกก็จะหนีมาอยู่แถบนี้กันหมดนะคะ เพราะว่าแถวนี้ จะส่วนมากจะมีคนล่าค่ะ เขาก็จะหนีมาอยู่ในบริเวณนี้เพราะบริเวณนี้ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามานะคะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ เขาก็จะรู้สึกปลอดภัยเขาจะมาเขาก็จะมาอยู่บริเวณนี้ค่ะ มาหลบภัย นี่นะคะ หมาเขาก็จะอาบน้ำของเขาเอง น้องหมาเขาก็จะอาบน้ำเองนะคะ ถึงเวลา แต่วันนี้นกออกไปแล้วค่ะ เรามาสายไปค่ะ นกเข้าไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ กังหันลมสวยๆนะคะ นี่ อันนี้คือความงามตามธรรมชาตินะคะ ที่หลงเหลืออยู่ แล้วก็จะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่ค่ะ บนนู้นก็จะเป็นภูเขา ภูเขาเขตจังหวัดนครราชสีมานะคะ บนนู้น นี่ค่ะ ถึงไม่มีเงินมากเราก็สามารถอยู่ได้นะคะ แถวอีสานนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีของกินนะคะ ของกินเยอะ มีของอยู่ของกินนะคะ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเลยนะคะ นี่ค่ะ ในป่าก็จะมีทรัพยากร มีผัก มีปลา มีนู่น มีนี่ มีนั่นนะคะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ บินไปหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็คือกอไผ่นะคะ ยามเช้าๆที่อีสานนะคะ ก็ ส่วนมากช่องกีตาร์พาทกินสตอรี่นี่ ส่วนมากจะ ชอบถ่ายเกี่ยวกับธรรมชาติเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็รังมดแดงนะคะ เต็มไปหมดเลยบนนี้ ตอนนี้ไม้ก็เริ่มผลัดใบแล้วนะคะ ตะเวน ตะเวนเริ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มโผล่จากท้องฟ้าแล้วค่ะ บนนู้นก็จะเป็นเขาขึ้นไปนะคะบนนู้นสูงขึ้นไปเป็นภูเขา แต่ขึ้นไปข้างบนแล้วจะเป็นที่ราบนะคะ ราบยาวไปเลยค่ะ ยี่สิบกว่าไร่ยาวไปเลยค่ะ พอตะเวนขึ้นแล้ว อากาศหนาวก็จะไล่อากาศหนาวไปก็จะพออยู่ได้ค่ะ พอเย็นๆ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกีต้าพาทำกินสตอรี่ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ